เนี่ยในหมู่บ้านย่านเนี้ยใครก็สวยสู้ไม่ได้แต่มีอีกคนหนึ่งอะสิ
อะไรเหรอพี่
หน้าตาคล้ายๆกับเองเลยนะลำพึง
นั่นน่ะสิฉันเองก็ยังสงสัยอยู่ทุกวันนี้ เรา สามคนพี่น้อง มีพี่ชายอีกหนึ่งคนนั่นก็คือพี่ยาวแล้วก็มีพี่และมีฉันแต่มีผู้หญิงภายในหมู่บ้านคนหนึ่งนั่นก็คือสมรทำไมหน้าตาคล้ายคลึงกับฉันอย่างก็เป็นพี่น้องท้องเดียวกันเลยล่ะพี่
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันบางทีตัวพี่ยังทักผิดทักถูกเลย
นั่นน่ะสิเรื่องเนี้ยฉันเองน่ะแปลกใจมากเลยนะพี่เวลาเดินไปตลาดนะก็มีแต่คนทักฉันผิดทักฉันถูก แล้วตอนเนี้ยว่าแต่ว่าพี่ชายของฉันเนี่ยไปไหนเนี่ยพ่อกับแม่สั่งเอาไว้ก่อนตาย
สั่งไว้ว่าอะไร
ว่าให้ดูแลฉัน
ดูแลจริงๆนั่งดูนอนดูนั่นไงไม่เคยช่วยทำอะไรเลยจริงๆ
ดูซิตั้งแต่เช้าฉันยังไม่เห็นหน้าสงสัยป่านเนี้ยคงออกไปเที่ยวแล้วแหละ
พี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแต่เองจะจัดการกับมันก็แล้วกัน
ถ้าวันนี้พี่ยาวไม่อยู่ก็ดีเหมือนกันฉันก็จะแอบไปเที่ยวตลาดเหมือนกัน
จริงปะเนี่ย
พี่จะไปกับฉันหรือเปล่าล่ะ
ไปสิ
ถ้าอย่างนั้น เราไปเที่ยวตลาดกัน คิดไว้ จะไปเที่ยว เอยประเดี๋ยวจะกลับ หากพี่ทราบ คงโดนแซ่ ยังแน่นอน เกิดเป็นสาว ควรสะสาง เอยตามพี่สอนแต่บางตอน เราก็ต้อง เอย ลองดื้อดู ค่ะพี่
ผู้ชมที่เคารพครับลำดับฉากนี้พบกับดาวตลก ยาวเก้ายอดครับรับใช้ผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน รับบทเป็นพี่ชายของรำพึง
เขาไม่ออกด้วยต้องออกคนเดียว ตลกอ่ะ ฮะเล่นดี มีดาวอ่ะ นี่แหละน้อยยาวฮะก้าวยอด กำลังมาแรง แซงตลอด ยกให้สุดยอดยายา เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจ ให้ผมดังมา โอ้ด้วยเพลงด้วยซ้อนด้วยสองอย่าง ขอบคุณครับขอบคุณมากแรงเชียร์แรงใจยังแน่นเหมือนเดิมกราบขอบพระคุณมากนะครับพรุ่งนี้อีกหนึ่งคืนแล้วก็กลางวันด้วยพรุ่งนี้มีกลางวันนะครับ แต่ว่าไม่มีลิเกนะแต่กลางวัน มา แม่ข้างหน้าเรามึงจะบอกกับส้นตีนอะไรเนี่ย ยาวเล่นแม่ยาวเล่น แก่มาจากบ้านแล้วเพิ่งมาแก่ที่นี่นะ ยาวเล่นยาวขอบคุณครับขอบคุณมาก น้องอีพึง สองคนพี่น้อง เหล่าฉันตายหาหมดแล้วเหลือสองคน พ่อก็ตายแม่ก็ตายดีตายซะได้ก็ดีอยู่ไปก็เพืองหมากเพืองภู เรียบร้อยเสด็จอีเก้งอยู่สองคนพี่น้องตอนนี้กำลังมีความรัก เมื่อเช้าตื่นแต่เช้าเลยไปตลาดนัด ซื้อของไปฝากอีเหมยเหมอ แควนเขา วันนี้ไปหาเหมยดีกว่าไปทุกวันเนี่ยจีบมาทุกวันยังไม่ได้เลยไปวันแล้วก็ไปแล้วพวกเรา